Bounce.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ อยู่ผม JuneZa Gamer นะฮะ ตอนนี้ก็จะมาสอนโหลดโปเกมอนใน Happy Chick นะฮะ แต่ก่อนอื่นที่จะโหลดโปเกมอนใน Happy Chick ต้อง โหลด Happy Chick ใน Google นะฮะ อะไรนะอะไรใน YouTube มากันเลยนะ ให้พิมพ์ว่า Happy Chick นะฮะ นี่นะ แล้วกดค้นหานะฮะ ให้กดเข้าแรกนะฮะ รอสักครู่นะเน็ตผมช้านิดหน่อย มันจะมีสีเขียวสีฟ้านะฮะ ของใครเป็นรุ่น Apple ก็ โหลดสีฟ้านะ แต่สำหรับเครื่องผมก็โหลดสีเขียวนะฮะ นี่นะก็จะเป็นแบบนี้ ใครใช้เป็นก็ไม่ต้องดูได้นะ แล้วโหลดเสร็จแล้วนะฮะ ก็เข้ามาเลยนะ Happy Chick ก็รับรองแต่ภาษา อังกฤษนะฮะ ภาษาไทยไม่รองรับนะ ให้พิมพ์เข้าไปใน Happy Chick ว่าโปเกมอนนะฮะ นี่นะโปเกมอนพิมพ์ไปเลย มันจะมีหลายรูปแบบนะฮะ แต่ก่อนที่จะโหลดนะ เราต้องดูนะฮะ มันจะมีสีฟ้านะฮะ ไม่ใช่ตรง กดดาวน์โหลดนะฮะ ที่มันจะอยู่ตรงกลางระหว่างสีส้มกับสีดำฮะ ที่มันจะมี GBA NDS N64 อะไรเนี่ยนะฮะ ก็ ให้ไปโหลดพวกนี้ใน Play Store นะฮะ พวก GBA NDS เนี่ยนะฮะ พอโหลดตึ๊ดพอโหลดเสร็จนะฮะ โหลดทั้ง NDS ทั้ง โปเกมอนเสร็จนะฮะ ก็เข้ามาเลยครับ แต่ของผมเล่นใน GBA นะฮะ นี่นะฮะ ให้เข้ามา นี่นะฮะที่มันจะเป็นตัว X นะฮะใครๆเล่น GBA นะฮะ นี่นะกดเข้าไปเลยแล้วกดล่างสุดนะที่มันเป็นตัว R นะฮะ แล้วก็ ขออภัยนะฮะ นี่เริ่มใหม่เลย นี่นะกด GBA นะฮะ นี่ดูฮะพอกดล่างสุดตึ๊ดแล้วกด GBA นะฮะ เอ้ากดผิด นี่นะ กดเข้าไปนะฮะ นี่ก็จะมีโปเกมอนภาคที่ผมเล่นอยู่นะฮะ มีแค่ภาคเดียวนะฮะ พวกเห็นข้างบนนะฮะ เปิดดูคลิปมันก็อย่าไปสนใจนะฮะ ผมก็มีโปเกมอนแค่ภาคเดียวนะแต่ว่า ก็มีแค่นี้สำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะ บายนะฮะ